อ่ะปิดท้ายเรื่อง apec อ่า
เดี๋ยวเอาเอาเอาเรื่อง apec ก่อนเรื่องนะฮะ
อ่าเอฟ
เรื่องเอเปกนี่โอ้โหใกล้ตัวมาก
ครับเอ่อ apec ตอนนี้เขามีการประกวดเมนูอาหาร apec นะครับเขาเฟ้นหา
เอาละ
สี่ สุดยอดจานเด็ด
<laughs> อืม
จากสตาร์ทอัพก็คือจากฝีมือของพี่น้องประชาชน
ครับ อ่า
ในการนำเสนอเมนูอาหารเรียกว่าสุดยอดนะตอนนี้ก็มีผ่านเข้ารอบ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ทีมสุดท้ายจากผู้เข้าประกวดกว่าสองพัน
อืม ครับ
ทีมก็มีเมนูหลักๆนะครับขนมไข่ผำชูกำลังนี่
ผมกลัวคุณอ่านผิดมากเลยคุณต้น
เออเนี่ยมีปูไร้เนื้อ
<laughs> อ้าว
นะมีข้าวถั่วลูกไก่ยำปักใต้ผักห้าสี มีข้าวเขียวหวานแห้ง
อืม
โปรไบโอติกมีไอติมแมลงโอ้คือเยอะแยะมากมายนะก็เชิญไปร่วมโหวต
อืม เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อ่า
ตัดสินได้นะคะทางเว็บไซต์
ครับ
future food apec dot com ก็ไปดูข้อมูลและไปโหวตได้จนถึงวันที่
อืม
สิบสาม พฤศจิกายนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการประชุม
ครับ
apec สองพันยี่สิบสอง ซึ่งประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพและประชุมสุดยอดผู้นำ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ระดับโลกมาอยู่ที่ประเทศไทยเรานะครับ
ครับ เนี่ยแล้วท่านก็มีส่วนร่วมมีส่วนร่วมได้
ใช่
อันดับแรกเลยเนี่ยไปไปโหวตกันจะเอาอะไรไปเสิร์ฟผู้นำเขาสี่อย่างเนี่ยแหละครับไปดูจากเมนูนี้
ใช่ ครับโหสุดยอดนะ
ดูแต่ละอย่าง
future food apec dot com อ่าเข้าไปทางเว็บไซต์นี้นะครับ
นะดูแต่ละอย่างนี่ น่ากินแล้วก็แล้วก็น่าสงสัยด้วยชื่อเมนูที่คุณต้นบอกเมื่อกี้
เออใช่ผมก็ ซ้อมอยู่หลายรอบนะไอตอนก่อนอ่านนะครับ